เจริญพรเด้อ FC สู่คู่สู่คน ผู้ถาเบิงผู้รอคอยผู้ติดตาม ลาวพัฒนาเซียนนาดี ที่ผ่านมาวันที่5 มิถุนายน 66เนาะพี่น้อง ของเซียนนาดี เขาลูดเด้อพี่น้องเด้อเขาลูดหา เขาลูดหาพี่น้อง ลูดหาติด แต่ว่าจับคู่ หลุดพี่น้อง ได้ลูดหาตัวเดียวได้ลูดหา คือได้95พี่น้อง ได้95ได้95เนาะพี่น้องเนาะแปลว่าลูดผ่าน แต่ว่าจับคู่บ่ผ่าน แล้วให้มา ก็มีหกคู่เนาะพี่น้องปล่อยมาหกคู่ ก็มี75 65 85 67 64 54ที่ผ่านมานะวันที่5ที่ผ่านมาเนาะ ให้วิ่งรูด7รูด5เข้าที่รูดหาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าที่รูดหาบนคือ95ก็ถือว่าผ่านพี่น้องไปได้เนาะ มื้อนี้เราก็มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อของวันที่7แล้วว่าเรา ศูนย์เราขั้นแขวแล้วว่า เราอยากปล่อยแล้ว ได้แตะลุด เลข เขาบ่หมดแล้วว่า ก็เลยปล่อยมาพี่น้อง แต่ว่าเที่ยวนี้มีหลายคู่เด้อเที่ยวนี้ เราให้มาหลายโตแต่ว่าบ่มี เลขเคียงดอกให้มีตั้งแต่เลขวิ่ง เลขวิ่ง เลขมื้อนี้บ่กลมบ่มีกลมมาเลยบ่ปล่อยเลขกลมมา บ่ปล่อยตัวเน้นมา ปล่อยแต่ตัวตรงกับตัวกันมาเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อมีหลายคู่คือกัน แต่ว่าส่วนกันก็มี ส่วนกันส่วนรองก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตรงๆก็มี ส่วนตรงๆก็สิบอกพี่น้องไปตาม ที่เพิ่นให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่กล้าแปลเลขเพิ่นไปเป็นตัวอื่นเป็นตัวนั้นดอกเพิ่นมาให้มาจังใดเพิ่นมาจังใดกะ เอาไปจังซั่นล่ะเนาะบ่กล้าสิไป เปลี่ยนเลขเพิ่น ยันเพิ่นต่อว่าเอายันเพิ่นว่าเอาว่าเอา เฮ็ดเลขเพิ่นไปเป็นจับ ตัวใดมากกับตัวนั้นละเลขสามตัวบ่มีก็คือบ่มี เลข ไอ้นำรองเลขเคียงเลขวินบ่มีก็คือบ่มีเพิ่นจับคู่มาเลยก็คือจับไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไปเปลี่ยนเลขเพิ่นดอก เดี๋ยวสิมีคนว่าเปลี่ยนเลขจังซั่นจังซี่สับสนไปเนาะเอาตามเลขเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง คันผู้ใดว่าเลขเพิ่นปู่ปล่อยไปบ่คือเลขเพิ่นกะคอมเมนต์มาหาปู่หรือโทรมาหาปู่ก็ได้เบอร์โทรถิ่มไว้อยู่ คันปู่เอาลงบ่ถึกก็โทรมาว่า เอาตัวนี้บ่ถึกเด้อปู่ก็จังมาว่ามาพี่เด้ออย่าไปว่าเพิ่นเด้อ เพิ่นปล่อยมาจังได๋ก็ไปจังซั่นล่ะเห็นเลขเห็นเบอร์มาจังได๋ก็เอาวงลงจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงของเพิ่นดอก เพิ่นเอาตัวใดลงปั๊บก็เขียนปั๊บลงคือเพิ่นนั่นล่ะ ของวันที่7เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ของมื้ออื่นของมื้ออื่น มาแล้วมาแล้ว ปู่ขุนเอามาจัด ต่อเซียนนาดีปล่อยมาเซียนนาดีเอามา ได้มาแล้ว ปู่ขุนจัดต่อคือ ช่อง16พารวย channel กับช่องตาขุนพารวยเด้อช่องของปู่มีสองช่องนี่ละ ของปู่ขุนตรงๆเลยเจ้าของช่องคือปู่ขุน ให้พี่น้องผู้ใดบ่ทันรู้จักกะ นี่ละคือช่องปู่ขุนล่ะนี่16พารวย channel กับ ตาขุนพารวยนี่สองช่องนี่ละ ช่องของปู่ขุน ติดตามเด้อพี่น้องเด้อไผมักลาวก็ติดตามลาวไผมัก ฮานอยก็ติดตามฮานอยไผมักรัฐบาลก็ติดตามรัฐบาล รัฐบาลก็มีหลายสำนักอยู่แต่ว่ามันเอาลงบ่ทัน บางเที่ยก็บ่ได้เอาลงนะจังสำนัก เดี๋ยวก็สิเอาลงมาให้เรื่อยๆดอกเดี๋ยวนี้คือว่าของปู่มันโหลดช้ามันบ่มี Wi-Fi พี่น้องเอ้ย ไปธรรมดาโหลดไปตามเกม คือว่าโหลดจบก็คือจบไปนั่นน่ะมันคือ Wi-Fi มันโหลดแป๊บเดียวมันก็ผ่านแล้วเนาะ บ่มี Wi-Fi สิพยายาม หากล่องตัวใหม่โทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่ดอกเครื่องเร็วๆอยู่ดอกมีเครื่องหนึ่งเร็วเครื่องหนึ่งช้าอยู่เดี๋ยวนี้โหลด ซอยกันโหลดอยู่เนาะเอาพี่น้องเอาเข้ามาเบิ่งบ่หลายใหญ่ห้างดอก พี่น้องสิถาเบิ่งเนาะของเซียนนาดี อันนี้ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อของวันที่5ที่ผ่านมา วันที่5ที่ผ่านมา แมวก็ไล่กัดตะกันโอ้ยแมวก็ได้ แมวใหญ่ไล่กัดแมวน้อย ของวันที่5ที่ผ่านมาพี่น้องเอามาเบิ่งมาชม ไผเข้ามาแล้วก็ได้ ช่วยเชียร์ช่วยแชร์กันในเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนนาดีมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จัดไปเลยปู่ขุนจัดไป บ่มีเลขเคียง มีแต่เลข วิ่งกับเลขตั้งหลักเอาวิ่งก้อนพี่น้องวิ่งก้อน เริ่มแรกประเดิมเลยคือวิ่ง วิ่งมาแล้ว เอาวิ่งขึ้นก้อนเลย วิ่ง วิ่ง8 0วิ่ง8วิ่ง0 8 0วิ่ง8วิ่ง0 เลขวิ่ง 8 กับ 0 พี่น้อง เพิ่นบ่ว่าเด่นตัวใดเด้อ เพิ่นบอกแต่วิ่งมาจังสั่นคือรูดไว้ วิ่งรูด 8 กับ 0 รูด 8 0 บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จับคู่ มีอยู่หกตัวก่อน สุดเด่นสุดเด่นเอาสุดเด่นก่อนจังสิขีด สุดร่องกันล่างไว้เด้อพี่น้องเด้อ สุดร่องสุดบนไว้ สุดเด่นของเพิ่น ประเดิมแล้ว 8 9 8 1 8 1 9 1 9 1 0 5 0 5 0 8 0 8 0 9 09 09 อันนี้สุดเด่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่กลมให้เด้อ เพิ่นมาจังสี่เขียนไปตามนี่ละคือสุดเด่นสุดเก่งนี่ เขียนทั้งเทิงไว้ก่อนเดี๋ยว FC สิสับสนเนาะ สุดเด่นของเพิ่น สุดเด่น เพิ่นว่าสุดเด่น บ่มีตัวกลมพี่น้อง สุดเด่น หกคู่นี่ล่ะพี่น้อง คำจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ บานี้สุดกัน จะเอาตัวแดงๆเขียน ชุดกันเพิ่นก็ให้มีชุดกันมานำ ชุดกัน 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 นี่ชุดกัน ชุดเด่นมาแล้ว ชุดกัน ชุดกันก็มี เดี๋ยวก่อน ชุดกันมี 60 เอาหยับขึ้นไปก่อน บ่เห็น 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 60 70 70 85 85 แถมเบิ้ลมีสองคู่เด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นว่ามีเบิ้ลนำ อันนี้ชุดกัน มีห้าคู่ แถมเบิ้ลก็มี 88 88 99 99 มีชุดกัน ชุดเด่น ชุดกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่มีตัวกลมให้เด้อ เพิ่นมาจังซี่เอาไปตามนี่ล่ะ คือเพิ่นว่ากลมก็คือบ่กลม อันนี้คือเบอร์โทรปู่ขุนเด้อนี่เด้อ เบอร์โทรปู่ขุนกะ 063 063 091 77 5 77 7758 ถ้าปู่ลงเลขเซียนนาดีผิดจังใดก็ตามเบิ่ง คันบ่คือกันก็โทรมาถามปู่เบิ่ง เคยมีผู้ว่าปู่คอมเมนต์ปู่ไปหาเพิ่นเทื่อหนึ่งแล้วนั่นนะ ว่ากับปู่ ปู่เห็นจังใดปู่ก็เขียนจังซั่นล่ะ เพราะว่าปู่เบิ่งใน ใน YouTube เพิ่นส่งมาก็เบิ่งใน YouTube เพิ่นเนาะ ปู่ก็เลยเขียนตามนั่นล่ะ ก็มีผู้ไปว่าให้เพิ่นว่าเลขไปคนละทาง อันนี้เอามานี่ล่ะนี่ อาจสิมีเพิ่นสิเบิ่งลงรอบสองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอาจสิมีตัดโค้งตัดหยังกันว่า อาจสิเห็นคนละอย่าง แต่อันนี้รอบแรกแล้วนี่ ตัดโค้ง ปู่อาจสิบ่ได้เบิ่งของเพิ่น บัดเพิ่นฟันอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่ ปู่ขุน อันนี้เพิ่นฟันรอบแรกนี่ บัดรอบสองอาจสิเหลือน้อยลงมาก็บ่จักเนาะแม่นบ่ ปู่ก็บ่ได้ติดตาม ปู่ติดตามรอบเดียว เข้าก็เข้า บ่เข้าก็คือบ่เข้าแหม เอารอบเดียว บ่มีรอบฟันธงของเพิ่นบ่เอาลงมา คันนั่นก็อาจสิเอาลงเป็นบางเที่ยวเนาะ บ่ทันเคยเอาลงนะ เอาลงแต่รอบแรก รอบฟันธงบ่ทันได้เอาลง จักมันเพิ่นเอามา ส่งมาบ่ส่ง ก็ติดตามได้ส่ำนี้ ก็เบิ่งส่ำนี้เนาะ ของลาวพัฒนาของเซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นตอนรอบโค้ง ปู่บ่ได้เบิ่ง คันผู้ใดเห็นรอบโค้งรอบตัดก็อาจสิบ่คือกันนะ นี่คือรอบแรกของเพิ่น เพิ่นบ่มีเลขเคียง บ่มีเลขตั้งหลักเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเลขวิน เพิ่นมีแต่เลขวิ่ง รูด 8 รูด 0 พี่น้อง จับคู่เพิ่นบ่มีตัวกลมตัวเด่นเด้อ จับคู่เพิ่น จับคู่มา 89 81 91 05 08 09 ชุดเด่น ชุดกัน 60 70 85 เบิ้ล 88 99 พี่น้อง เซียนนาดี ของเซียนนาดี ปู่ขุนก็จัดให้จัดไปเนาะ จัดไปตามที่เพิ่นเขียนมา เพิ่นเขียนลงในนั่น ในเฟซ ในไลน์ ในยูทูบเพิ่น ปู่ก็จัดลงให้ คือมันบ่ได้ไปถามโดยตัวเอง เห็นด้วย คือว่ามันอนุญาตกันแล้วนะ บ่ได้ลักของเพิ่นเด้อ อนุญาตกันแล้วเด้อกับเพิ่นเด้อ บ่ได้ลักเอาของเพิ่นมาเด้อ เอามาลงนี่ คนรู้จักกันมาหากัน เที่ยวมาหากันอยู่ นี่ละก็มีซ้ำนี่ละพี่น้อง คันตัวกันก็มี 60 70 85 88 99 นี่ละตัวกันเนาะ ตัวเด่นก็มี 89 81 91 05 08 09 ซ้ำนี่ละ เลขเพิ่นก็ได้มีอยู่ 11 คู่พี่น้อง ไผเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปู่ขุนแหน่เด้อ ปู่ขุนสิติดตามมาให้เลขของเซียนนาดี ได้เบิ่งทุกรอบนั่นล่ะ ลาวพัฒนาเซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคน โชคๆ มันๆ กันมื้ออื่น วันที่ 7 มิถุนายน มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อ กับลาวพัฒนา สิบ่ว่าสิเป็นของปู่ขุนเองหรือของเซียนนาดี ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคน ถ้าเลขเข้ามากะส่งเสียงดังๆ เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี